ขอโอกาสหมู่คณะพระสงฆ์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกองค์ เจริญพร ญาติโยมพ่อออกแม่ออกคู่คู่คู่คนเด้อนะ มาดูจนจำหน้ากันได้แล้วล่ะ <laughs> ภาระธุระมันบ่ทันจบก็เลยเที่ยวมาดูนะ มันมีเหตุ มันจึงมีผล เว้านำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การเวียนว่ายตายเกิดของหมู่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย บ่มีผู้ใดสิบ่เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกันหรอกนะ ที่เฮานั่งอยู่นี่ เฮาหันจำบ่ได้ ไล่ไปบ่ถึงซื่อๆนะ แต่ว่าเหตุที่เฮาก่อ เฮาสร้าง เฮาทำ มันเป็นเหตุดี ภพชาติปัจจุบันก็จึงได้มาต่อเหตุดีประกอบส่งเสริมกันให้มีความสุขทางใจนะ มื้อนี้ก็เลยชวนพระเพิ่นอยู่นี่ล่ะ อยากให้ญาติโยมรู้จักว่าเพิ่นบ่แม่นพระหัวเดียวกระเทียมลีบ บ่แม่นพระบ่มีหมู่มีพวก บ่แม่นพระบ่มีครูมีอาจารย์หั้นนะ เพิ่นก็ศิษย์สายศิษย์ของหลวงพ่อบรรจง หลวงพ่อใหญ่วัดป่าค้อเจริญธรรม เป็นศิษย์ออกมาจากวัดป่าห้วยข้าวสารเจริญธรรม นั่นนะ อาจารย์เอกพู้นอยู่ทางขึ้นอำเภอ ตำบลสิงไค อำเภอวารินพุ้นดะ ฝั่งห้วยข้าวสารพุ้นดะ ปีใดก็น้ำท่วมแปหัวหลังอยู่เรื่อย ก็ได้เป็นเหตุให้พ้อกันกับบ้านโนนจิก ย้อนน้ำท่วมนี่ล่ะ ญาติเพิ่นอยู่วาริน ปีนั้นน้ำมันท่วมหลาย โทรศัพท์ไปหาว่าพระห้วยข้าวสารสิไปพักนำบ้านโนนจิกได้บ่ น้ำท่วมวัดเพิ่น โอ้ เพิ่นมาก็ดีแล้ว สาขาสายศิษย์ของหลวงพ่อบรรจงเพิ่นแฮ่งหลาย แต่เพิ่นมาก็ดี ยินดีเด้อ บอกเพิ่นโลด ว่าซั่นดอก ก็เลยเป็นการเปิดประตูบานแรก ได้พบได้พ้อได้เจอกัน ทั้งอาจารย์เอกเพิ่นก็มีบริวารทั้งพระเณรหลาย งานน้อยงานใหญ่ใกล้กันก็มนต์เพิ่นนั่นล่ะไปร่วม พอญาติโยมได้เห็นพระเห็นเณรหลายรูปหลายองค์ อาตมาก็เป็นพระที่บ่ค่อยมีบริวารทั้งพระปานใด ก็เลยแสวงหาบริวารทั้งพระทั้งนอก หมู่พวกสาขา ครูบาอาจารย์เฮาก็ได้มาร่วมกัน มื้อนี้ก็รวมพระรวมเณรก็ 38 รูปนะ ให้อาจารย์เด่นเพิ่นไปนับบางหั้น เห็นแต่เพิ่น one two three four five แม่นอยู่บ่ว่าเพิ่นนี่ บ่เห็นกันโดนคือไปส่งนี่เนาะ <laughs> กลับมาบอก 38 รูปว่าซั่น เอา โอเค ว่า 38 รูป ได้มาร่วมซื้อที่ดินเบื้องต้น หลายคนทั้งอำเภอวาริน ซอยกัน ทั้งต่างจังหวัด ซอยกันทั้งพระอาจารย์วิน อาจารย์เปาะฟอด หลายรูป อาจารย์ประสงค์ อาจารย์แปดอุ้ม โน่นนั่นนี่ แม่ออกเฮาผู้ละเล็กละน้อย เงิน 5 เงิน 10 มาฉุดพระขึ้นจากนรก พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า การเป็นหนี้เป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ทุกข์ก็คือไฟไหม้ นอนบ่หลับละ อาจารย์หลีกับอาจารย์เตย ยังมีแต่ผู้ไวๆ บาดนี้ ก็เลยได้มาซอยกัน ปรึกษากัน มาซอย ห้วยข้าวสารแหน่ โน่นนั่นนี่แหน่ ลุล่วงไปด้วยดี ซื้อดินได้บ้าน ส่ำเอาเมียได้ลูกนั่นล่ะ มีแต่กำไรอะนะ <laughs> ไม่ออก บ่ออก ต่อมาเพิ่นเห็นความลำบากของน้ำ ก็เลยได้เฮ็ดเจาะบาดาลขึ้นมา ต่างรูปต่างองค์ อาจารย์เอกเพิ่นก็เวียนเฮ็ดของเพิ่นอยู่นี่ แต่ว่ามันบ่แม่นผู้เพิ่นสิเฮ็ดได้น้ำ เพิ่นก็เวียนของเพิ่นเจาะหลายบ่อ ทำหลายหม่อง อยู่ในยอดภูหญ้าคานี่ล่ะ บ่ได้ เผอิญอาตมาก็เลยรู้จักกับช่างผู้เพิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมือ เขาสามารถเจาะบาดาลลึกได้ถึง 200 เมตรนั่นนะ ก็มานั่งคำนวณเบิ่งว่ายอดภูนี่มันสูงกว่าพื้นราบอยู่นี่ 80 เมตรนะ ได้ไหมออก อ้าว ก็ถ้าเจาะได้เป็น 100 เมตรก็โอเคแล้วมั้ง ว่ามาเจาะก็ได้มาน้ำ คันได้น้ำแล้ว ก็หลายองค์ เอาขึ้นมาใช้บ่ได้ นี่ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากหลายฝ่าย ยายของกับลูกเขย ลูกสาว ลูกชาย ผู้เพิ่นมาแจกผัดไทยนี่ล่ะ ก็เป็นส่วนร่วมในการเจาะบาดาลในเบื้องต้นคือกัน หลายคนได้เอาใจใส่เป็นเหตุให้เฮ็ดน้ำบาดาลขึ้นมาได้ จนถึงอยู่เมืองนอก เยอรมันก็มีส่วน ต่างจังหวัด เมืองจันทบุรี กรุงเทพฯ มีส่วนร่วมหมด เฮ็ดน้ำบาดาลเดี๋ยวนี้ เจาะได้ 152 เมตร แม่ออก พ้อน้ำอยู่ 124 เมตร ระดับน้ำอยู่ 90 เมตร จากพื้นดินลงไปอยู่ 90 เมตร เอาน้ำมาใช้บ่ได้ <laughs> เบิดไปละ 100,000 เอาน้ำมาใช้บ่ได้ พลังแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์บ่มีกำลังสิดึงน้ำขึ้นมาได้ จับไผจับผู้ อันนั้นอันนี้ ผู้นั้นผู้นี้ยื่นมือเข้ามา สารพัดเหตุ สารพัดอุปสรรค สารพัดปัญหา แก้กันไป ถ้าเป็นเปรียบเฮาก็เป็นหมูเนาะ พอออกเนาะ หลุดจนแปน มีหมากลุ่มหนึ่งสิมาย่ำ มันสิมาอวดว่าเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดนั่นนะ ก็เลยบ่อนุญาตให้เพิ่น หมากลุ่มนั้นก็เลยบ่ได้มาเฮ็ด มาสิมาเฮ็ด บ่อยากให้ผู้ใดร่วมนำว่าซั่น แม่มึงเอ้ยว่า คุณลีไปบอกให้ฟัง บ่ร่วมจั่งใด กูเป็นผู้เจาะจนได้น้ำว่า <laughs> เพิ่นสิมาเฮ็ด เอาน้ำขึ้นมาใช้ บ่ให้ผู้ใดร่วมนำ เพิ่นว่า คุณลีไปปรึกษาเอาจั่งใดหลวงพ่อ ไปบอกเขาติละว่า โอ้ อย่าสิมาตระหนี่ตระเหนียวบุญเถาะ ผู้ใดมีเงิน 5 เงิน 10 ก็เฮ็ดนำกัน ซอยนำกัน เอาบริวาร คนเก่งนั่นบ่แม่นว่าเขาสิเก่งด้วยวิทยายุทธ ศิลปะทุกอย่างเด้แม่ออก เก่งย้อนว่าคนมีความสามารถไปอยู่ห้อมล้อมเขานั่นนะ เขาจึงเป็นคนเก่งนั่นนะ ก็มีแบบนั้น คือเฮามาอยู่ร่วมกันนี่ติ คันถ้าสิว่าบุญของผู้มาอยู่นี่ก็ โอ้ แม่นอีหลีเด้ แม่ออก บ่ได้เฮ็ดอีหยัง ก็มีผู้มาเจาะน้ำให้ เป็นหนี้ขี้ดินก็มีผู้มาใช้ให้ จั่งว่าบอกเพิ่น อย่าสิไปเฮ็ดกุฏิถ่าพระมาอยู่นำเด้อ ว่าซั่นดอก หนี้ก็บ่มีแล้ว อย่าสิให้มันเป็นอีก ว่าซั่นดอก ให้มีพระมีเณรมาอยู่นำ บ่มีหม่องอยู่ แม่ออก พ่อออกเขาก็สิพากันเฮ็ดเอาดอก ว่าซั่นดอก เฮาผ่านระบบหมู่นี้มาก่อน ความอยากได้นี่ เป็นพระน้อยๆ อยากได้ อยากมีคือเพิ่น คันไปกราบเพิ่น เพิ่นมีกระเบื้อง เพิ่นมาได้น้อ กูสิมีเงินซื้อกระเบื้อง ก็คือหา โบราณเพิ่นว่าเห็นช้างขี้ อย่าขี้นำช้าง เพิ่นว่ามันยาก ค่อยเป็นค่อยไป อยู่เห็นบ่บุญ จั่งว่าบอกครูบาเตย ภาวนาดีๆ ทำวัตรสวดมนต์ พุทโธ พุทโธ วันดีคืนดีก็ฮ้ออ้อมภูนี่แม่ออกเห็นเด้อ ว่าซั่นดอก <laughs> อุ้ย อึดบอกผู้สิเข้ามาหาบาดนี้ว่าซั่นดอก แม่นหยังดอกหอแม่ออก ชื่อเสียงของความบริสุทธิ์ของศีลนี่ติล่ะแม่ออก ชื่อเสียงของผู้ทำสมาธินี่ติล่ะ หาขึ้นมา หาครูบาเตยย่างอยู่วัดนี่ หาแม่ออก พอออกมา เจ้าอาวาสเพิ่นอยู่บ่ อย่าสิไปบอกว่าเจ้าอาวาสเพิ่นนอน อย่าสิว่าเด้ เดี๋ยวอาตมาสิไปปลุกดอก เพิ่นนอนอยู่ อย่าสิว่า แม่นเพิ่นนอนอยู่อีหลีก็ซ่าง เดี๋ยวถามนี่เด้อ เพิ่นกำลังภาวนาอยู่ ว่าซั่น มันม่วนเด้เนาะ คำว่าภาวนาอยู่ ตั๋วเพิ่นสมบ่ บ่แม่นแล้ว อิริยาบถใด ถ้าเพิ่นมีสติ นอนยังมีสติ เพิ่นก็ได้ภาวนาอยู่ เว้าเป็ด แม่ออกก็อยากมาเด้ โอ้ย เพิ่นภาวนาอยู่ตั๊ว <laughs> ตอนนี้ว่าซั่น สำคัญแท้นะ จั่งว่าได้มาร่วมกันแม่ออก มื้อนี้ก็ได้มาร่วมกันอีก น้ำบาดาลบ่อนี่ พอออกว่าเป็นประวัติศาสตร์เนาะ ประวัติศาสตร์สร้างบ้านมา 30 ปีบ่ วัดนี่ก็เป็นวัดเปลี่ยนเจ้าอาวาส เปลี่ยนผู้บริหาร เปลี่ยนพระกลับไปกลับมาอยู่หลายปี หลายชั่ว หลายช่วง หลายวาระของพระที่มาอยู่นะ จนถึงว่ายุคของคุณลิ คุณเตย ก็อีกองค์หนึ่ง จักว่าซื่อจั่งใดว่าอยู่สามองค์ แต่มาบริหารจัดการต่อ คันถ้าสิเปรียบทั้งโลก ได้แม่ฮ้างเป็นเมียนะ ลูกติดพร้อมนะ ซ้ำสิอยู่ทำคุณงามความดี มีความอดทน ลูกติดเมียสิมาเอิ้นเฮาเป็นพ่อนี่บ่ธรรมดาปานใดเด้ แม่ออก ต้องมีความดี มีความอดทน มีความบากบั่นอดทน พอออกนี่ แม่ออกญาติโยมอยู่วัดนี่ก็ผ่านการอกหักซ้ำแล้วซ้ำซ้อน เห็นแต่สายัณห์อกหักซ้ำสาม หมู่เฮานี่อกหักซ้ำแปด ฮ้ายกว่าสายัณห์อีกว่าซั่นซะ เพิ่นสิหนีจากมื้อใดน้อ เพิ่นสิไปอีกบ่น้อ แม่นบ่น้อ มาอยู่ชุดนี้ ซ้อมนะ บาดซ้อมเบิ่งนั่นนะ สิแม่นอีหลีบ่น้อ ว่าซั่นซะ มื้อนี้การมาพระเจ้าพระสงฆ์จำนวนหลายรูปหลายองค์ ก็คือเป็นการยืนยันว่า พระที่มาอยู่นี่บ่แม่นพระจรจัด บ่แม่นพระหัวเดียวกระเทียมลีบ พระมีพี่มีน้อง มีพ่อมีแม่ มีหลักฐานมั่นคง คือหลวงพ่อใหญ่วัดปากค้อเจริญธรรม หลวงพ่อบรรจง เป็นประมุขประธานสายสาขาเพิ่นหลาย ได้รับการฝึกหัดมาจากวัดห้วยข้าวสาร อาจารย์เต้ยก็ได้พักออกจากห้วยข้าวสาร กับอาตมาก็ไปย้อมอยู่ตั้ง บ่แม่นปีกว่าพุ้นบ่ อยู่บ้านโนนจิกหั่น เอาไปย้อมอยู่หั่น ให้สีมันคืนขึ้นมานะ มาอยู่นี่ ก็เลยได้คิดสร้างน้ำนี่ขึ้นมา เพราะว่าคิดเห็นคำหลวงพ่อใหญ่วัดหนองประโพง เพิ่นไปแนะนำบอกอาตมาอยู่บ้านโนนจิก สร้างน้ำก่อนเด้อ ญาทาน เพิ่นว่า ถ้าน้ำมันดี น้ำมันสมบูรณ์ บืดออกแนวอยากมาอยู่นำ เพิ่นว่า นี่น้ำสมบูรณ์แล้ว จัดสรรปันส่วนแบ่งน้ำให้พ่อออกแม่ออก บ้านภูหญ้าคา ชาวภูหญ้าคาให้ได้ใช้นำ จัดสรรปันส่วนให้มันดีๆ นะ ให้ได้ใช้ประโยชน์นำกัน บ้านมีวัดคอยดัดนิสัย วัดมีบ้านคอยอุปัฏฐากดูแลโดยปัจจัยสี่ เจริญนะ บ่มีทรุด มีเสื่อม มีโทรมไปไสดอก จิตใจนะมันเจริญนะ เฮ็ดให้เขามั่นใจกับเฮา ค่อยวางไปทีละอันทีละอัน ค่อยเฮ็ดไปทีละอย่างละอย่างนะ ค่อยไป อย่าฟ้าว เฮ็ดวัดมันบ่แล้วหรอก คันถ้าวัดมันแล้ว วัดเพิ่นมีอายุ 100 ปี 50 ปี เพิ่นมาสิได้สร้างอีกเสนาสนะ แม่นบ่พ่อออก มันสิได้ซ่อม เฮ็ดผ้าป่าซ่อมโบสถ์อยู่เรื่อย เฮ็ดผ้าป่าซ่อมศาลาอยู่เรื่อย เฮ็ดผ้าป่าซื้อขี้ดินอยู่เรื่อย แสดงว่ามันแล้วบ่เป็น พระเฮานี่ผู้ใดคิดว่าสิวัดให้มันแล้วนี่ คิดผิดนะ คิดใหม่ แล้วบ่เป็นดอก เฮ็ดให้มันอยู่ได้ตามกำลังปัจจัย มีความสันโดษ กำลังทรัพย์ กำลังกาย กำลังปัญญา เฮาเฮ็ดไป อาตมาก็เคยคิดว่าอยากให้มันแล้ว ซ้ำสิจะให้เจ้าของคิดได้ว่ามันผิด ผิด โอ้ ก็กินไปหลายปีเติบ จั่งฮู้จักว่ามันบ่แล้วตั๊ว ทั้งโลกนี่ ใจเฮานี่เพื่อมันแล้ว ให้มันเกิดขึ้น คือมันเกิดขึ้นนี่เอง บุญหลายเด้ พระสองสามรูปมาอยู่นี่ บุญหลาย มีผู้หยิบยื่นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เหมาะแก่สมณะสารูปจะเสพและบริโภค อาตมาไปอยู่บ้านโนนจิกนั่น ซ้ำสิมีศาลาอยู่ 20 กว่าปีจั่งได้สร้างศาลา ซ้ำสิมีกุฏิอยู่บังแดดบังฝน พอฝนบ่ฮั่วใส่ เสายูคาเฮ็ดศาลานั่น จนกุดแล้วกุดอีก จั่งได้เฮ็ดศาลาเสาปูนนำเขา เฮ็ดกุฏิเสาปูนนำเขา จั่งได้มุงสังกะสี เปลี่ยนจากหญ้าคาเป็นสังกะสี นี่พวกท่านนี่บุญหลายแล้ว เหลือแต่ว่าท่านสิต่อบุญได้จั่งใด บุญใหม่สิเกิดขึ้น บุญเก่าสิได้จั่งใด จั่งสิเจริญงอกงามขึ้นไป คนเฮามีครูมีอาจารย์ หันกลับมาบ่อน้ำบาดาลนี่แม่ออก มันบ่ทันครบ บ่ทันครบบริวารที่เคยสร้างเคยแปลงกันมาแต่ชาติแต่ก่อน จนได้มาพ้ออาจารย์หมีวัดแปดอุ่ม แต่กี้ คุณลิ คุณเตยก็คนบ้านแปดอุ่ม พันฮู้คุ้นเคยกับอาจารย์หมี พันบ่มีผู้ใดแนะนำว่าอาจารย์หมีลาวเก่งเรื่องไฟฟ้า เก่งเรื่องพลังแสงอาทิตย์ บ่มีผู้ใดว่าจั่งใด จนว่าสุดท้ายได้มาพ้อกัน ก็ได้มอบให้เพิ่นเป็นหัวหน้าเรื่องไฟเรื่องอันนี้ จัดการมา เงินก้อนสุดท้ายนี่แม่ออก มาแต่เยอรมันพุ้นเด้อ กับบวกกับแม่ออก ผู้หญิงค่าซอยกัน ให้คุณลิเฮ็ดนำอาจารย์หมี พากันเฮ็ด แปรจากพลังแสงอาทิตย์มาเป็นระบบไฟฟ้า แม่ออก จั่งเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้ บ่ธรรมดา มันรอผู้นั้น รอผู้นี้ รอผู้นั้น รอผู้นี้อยู่นั่นนะ อาตมาเข้ามาแล้ว มันก็ยังบ่ทันครบทีม มันบ่ทันครบ มันรอกันอยู่นั่นนะ รอกันอยู่จนว่ามันครบทีมบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว บัดเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้ บ่ธรรมดาปานใดเด้แม่ออก มันรอจังหวะของมัน จั่งว่าถ้าเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้ ตอนไปหาซื้อสิ่งซื้อของ บอกกับพ่อออกเพิ่น มันมีแต่อุปสรรค มีแต่เรื่องให้เฮาได้ยุ่งๆ ยิกๆ ยึกยักอยู่นำหมู่นี้ เจ้าที่เจ้าทางก็รอเขาถ่าอีหยังอยู่ ถ้ามันได้น้ำขึ้นมาใช้ได้ พากันทำบุญเด้อพ่อออก ว่าซั่นดอก ทั้งพี้ก็มนต์พระหมู่พวกคุ้นเคยบริวารมาร่วมกันฉันข้าวพิจารณาทำบุญอุทิศให้กับสถานที่ อากาศกับเทวดา รุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในนี้ ให้เขาได้ยินดีชมชื่นนำเฮา ก็จั่งเกิดมื้อนี้ขึ้นมา ก็มาหลายคน ยายพองกับลูกสาวลูกเขยก็เอาผัดไทยขึ้นมาคือเก่า มาแจกกัน พวกสมหวังก็เฮ็ดขนมมาถวายพระแต่เช้า แม่ออกวันจิกเฮ็ดขนมจีนเฮ็ดนั่นนี่ เอาไอศกรีมมาแจกถวายพระพร้อม หลายคนร่วมกัน เป็นการให้โดยที่บ่ได้หวังอิหยังสิ่งตอบแทน และก็ได้ของเซคันด์แฮนด์มา คือเสื้อผ้ามา ให้กับวัดป่าแปดปุ่ม ให้กับวัดป่าแก่งยางอาจารย์เด่น ให้กับวัดป่าภูยาคา ถึงเสื้อผ้านี่มันสิใส่เข้าไปเดินบนแคทวอล์ก เดินในห้างบ่ได้ แต่ว่าอาตมาก็เชื่อว่าเสื้อผ้านี่เฮ็ดให้เฮาเข้าป่าเก็บเห็ด เข้าป่ากรีดยาง ใส่ประชุมในศาลากลางบ้าน บ่อายไผนั่นนะ ถึงสิเป็นของเซคันด์แฮนด์ก็ดีนั่นนะ <laughs> รับบริจาคมาให้เฮามาห่มตุ้มกัน สินน้ำใจในเด็กน้อย มันให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้เฮาคิดไว้ว่า หลังจากกินข้าวล้างบาตรอย่างแล้ว แต่ผมก็จะขอนิมนต์พระเฮาไปร่วมถ่ายรูปอยู่บ่อบาดาลกับของกับญาติโยมมันนะ อยากให้ภาพเหล่านี้มันเป็นภาพจารึกประวัติศาสตร์ความทรงจำดีของหมู่เฮาว่า เฮาล่ะได้เฮ็ดน้ำบาดาลร่วมกันนะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ฟ้าวบ่ฟั่ง อาตมามื้อนี้อาตมาบ่ฟ้าวเมือจักเทื่อ มาเทื่อใดก็บ่ฟ้าวเมือ บ่มีเวียกเฮ็ดดอก นั่งเว้านั่งคุยย่างคุยกันนั่งนั่นเรื่องนี้ เขาบ่ฮู้จักดอกว่าอาตมาพาเพิ่นพาให้เพิ่นพาย่างนำผานำหยังหยัง ถามว่าน้ำนี่จากนี่เลิกปานใด สร้างขึ้นมาหม่องใด น้ำบ่อสาตัวนั้นของไผ ถามเว้าคุยกันภาษาเฮานี่เข้าใจกันนี่ล่ะ แต่ว่าในใจอาตมาคิดว่ามันจะเลิกจากพื้นทาบนี่เท่าใด ยอดเขานี่จะเลิกจากเท่าใด คำนวณหา คำนวณหาแบบกรมธรณีเขาคำนวณหาแหล่งน้ำมันนะ คิดในใจนะ วัดระดับพื้นลุ่มลึกลงไปอีกจักเซนจั่งสิระน้ำระดับเขื่อนอยู่ที่ดำ วัดไป คิดไปมโนคิดไป บ่แม่นไร้สาระ แต่ว่าคิดหาประโยชน์สิเอาน้ำมาใช้ จุดน้อยๆ อาตมาขี่รถกลับมาเมื่อช่วงบ่าย เหตุที่อยู่นี่ดน เห็นพ่อออกผู้จะฆ่านี่ เอารถแต๊กๆ ถังสี่เหลี่ยมที่มีเหล็กขอบอะนะ เอาขึ้นรถแต๊กๆ ลูกนั่งเฮียงพ่อ ลูกอยู่ทางหลังถังใหญ่ ถามว่า เสียสิไปเอาน้ำอยู่สระ น้ำนี่บ่มีบ่ บ่มี จุดประกายขึ้นมาเลยนะว่า อยากเฮ็ดน้ำเกิดขึ้นหม่องนี้นะ ด้วยเหตุนี้เฮามามื้อนี้ตลอดครูอาจารย์ก็ดี ตลอดญาติโยมก็ดี มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญในทางพุทธศาสนา บ่มีอิหยังสิเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญในทางพุทธศาสนา มีเหตุจั่งมีผล แม่ออก มันมีเหตุมันจั่งมีผล เฮาก็กลับไปฟังคำตรัสของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า หมู่เฮาที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพในชาตินี่ บ่มีผู้ใดสิบ่เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องลุงป้าอาวอากันนะ เฮาบ่ฮู้จัก อย่าไปสงสัย อย่าไปสงสัยของพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้า อย่าไปสงสัยของญาณของพระอรหันต์ มันสิแม่นบ่ อย่าไปสงสัย แม่นบ่พ่อ เฮาเบิ่งเม็ดบักม่วงเม็ดเดียวนี่ เห็นบ่ พกไว้อยู่หั่นเบิด เทิงลำต้น เทิงกิ่ง เทิงใบ เทิงดอก เทิงผล อยู่ในเม็ดบักม่วงเม็ดเดียวน้อยๆ รอจังหวะเวลาที่มันผสมประจวบเหมาะดินฟ้าอากาศ แสงแดดลม งอกเงยออกมา เห็นบ่ ใจดวงเดียวของหมู่เฮานี่ พากันรักษาไว้ดีๆ แม่ออก บอกให้สู่ฟัง รวมแล้วสรุปการเฮ็ดน้ำบาดาลบ่อนนี้ 170,000 บาท แม่ออก เอาน้ำขึ้นมาใช้ได้ โอ้ อาตมาบวชมาบ่เคยเฮ็ดเงินแสนจักเทื่อ ถามว่าหลวงพ่อไพมีเงินบ่ บ่ ถามว่าหลวงพ่อไพวัดแล้วหรือบ่ บ่ แต่ว่าเงินญาติโยมในถุงนี่ล่ะ ผู้ละ 10 ละ 20 นี่ล่ะ รวมกันมาเฮ็ด เพียงแต่อาตมาเป็นคนจัดสรรเงินตัวนั้นให้มันเป็นไปตามจุดหมาย จุดประสงค์ของญาติของโยม ไม่ใช่คนเก่งนั่นนะ ไม่ใช่คนรวย แต่สามารถเอาคนเก่งมาโฮมอยู่นำกันได้ สามารถเอาคนมีเงินมาโฮมอยู่นำกันได้ แต่ก็วางทิศทางไว้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อสาธารณชน ต่อสาธารณประโยชน์อันนั้น ถ้าแล้วจากนี้ กินข้าวกินน้ำแล้ว เพิ่นมีผัดไทยมาแจก มีไอติมมาแจก หลังจากถวายพระถวายหยังแล้วก็แจกไอศกรีมกันกิน ขนมนมเนยมื้อนี้ แล้วก็เสื้อผ้าม่วนมื้อนี้เพิ่นเขียนไว้เบิดแล้วว่า วัดใดวัดใดลังใดเป็นของวัดนั้นวัดนี้ พร้อมแล้ว ครูบาอาจารย์ล้างบาตรหยังแล้ว เฮาไปร่วมกันถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วอาตมาสิเอาไปเข้าอัลบั้มบันทึกไป สิหาบอร์ดมาติดนี่จักอัน ภาพประวัติศาสตร์ ผู้มีอุปถัมภ์ในเรื่องการสร้างน้ำบาดาล บรรเทาภัยแล้ง บรรเทาทุกข์ให้กับพระวัดภูหญ้าคา ตลอดจนชาวบ้าน คันถ้ามื้อใดพระเพิ่นแพงน้ำมาให้ชาวบ้านมาเอาไปกิน ก็จั่งบอกอาจารย์เอกเด้อ <laughs> ให้อยู่นำกัน กินนำกัน เอาจั่งซั้นเนาะ เข้าใจเนาะ ผมยังได้ละเว้าสู่ฟังส่ำนี้ล่ะเนาะ